สวัสดีค่ะ ต่อไปก็เจอกับชาวกรกฎนะคะ ในเดือนสิงหานะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะชาวกรกฎนะคะ มาตำแหน่งเรื่องงานนะคะ งานให้ระวังความเครียดนะคะ อาจจะทะเลาะกันไหมนะคะ ให้ระวังเนาะ อาจจะมีความเครียดเกี่ยวกับทะเลาะกันอะไรไหมนะคะ นะคะชาวราศีสีกรกฎนะคะ ในเดือนกันยานะคะ พอมันเรื่องเงินนะคะ การเงินอาจจะยังไม่เด่นชัดต้อง ต้องมีการเรียนรู้หรือการพัฒนา เกี่ยวกับเงินนะคะ ว่าเราจะใช้มันยังไงทำยังไงนะคะ เกี่ยวกับเงินเราต้องยังใช้ความเรียนรู้ว่าเออต้องจัดการยังไงให้เงินมันอยู่นะคะ การเงินยังไม่ค่อยเด่นนะคะ ส่วนคนมีคู่ คนมีคู่อยู่กันจำนวนเยอะไหมทำให้ทะเลาะกันหรืออะไรนะคะ หรือว่ามีคนมา เหมือน เหมือนมีมากกว่าหนึ่งคนหรืออะไรไหมนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่า ทำให้ความรักเราไม่ค่อยหวานหรืออะไรเนาะ ถ้าจะตัดกันยังไงก็ยังตัดไม่ขาดนะคะ ถ้ามีนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรกันจะตัดกันก็ตัดยังไม่ขาดนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ให้มองพัฒนาการเรื่องเงินมากกว่านะคะ มันจะดีต่อคุณเนาะ การพัฒนาตัวเองนะ มันจะผ่านไปด้วยดีนะคะ แต่ว่าให้ระวังความอารมณ์ร้อนนะคะ คนโสดอาจจะไม่เด่นนะคะ อาจจะเด่นเกี่ยวกับการพัฒนาอะไรของตัวเองนะคะ ถ้าไปด้านนี้น่าจะดีกว่าเนาะ โอเค ถึงยังไงก็ตามนะคะ ถ้าทะเลาะอะไรกันในไพ่บอกสรุปนะคะ ถ้าเรื่องรักหรือทะเลาะกันยังไงก็ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ซาววัน ซาวกรกฎนะคะ ในเดือนสิงหาก็มีเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่ ดูนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ